นักประดิษฐ์ดีเด่นของซออีกท่านหนึ่งมาแล้วค่ะหลังจากเห็นในคลิปของเรานะคะนำผ้าถุงคุณแม่ฟันคุณแม่มาใส่ตัวหลอดตะกรุดนะคะอยากได้บ้างไปสิคะไม่ใช่แค่ชิ้นเดียวนะคะพาเข้าไปสี่ชิ้นค่ะคุณแม่เคยใส่ชิ้นไหนตัดมาให้หมดซ้อนไปซ้อนมาอุ้ยใส่หลอดตะกรุดเล็กที่สุดไม่ได้ต้องมาซอยตัดชิ้นเล็กๆนะคะที่จะใส่หลอดตะกรุดที่เล็กที่สุดนั่นก็คือหกมิลและเป็นแบบหูข้างเพื่อจะใส่ข้อมือค่ะตาก็เลือกแบบเชือกก็แล้วนะคะรู้สึกว่ายังไม่ใช่จะเอาเป็นแบบทอง เก้าสิบหกจุดห้า น้ำหนักสองสลึงดีเอาเลือกลายตามใจเลยค่ะลูกค้าขาแบบโซ่หรือแบบเลสลักษณะที่ทำแบบนี้นะคะสามารถเลือกอะไรก็ได้ที่มันเป็นรูห่วงใหญ่ๆที่สามารถเชื่อมต่อด้วยห่วงกลมๆนะคะแล้วก็เชื่อมต่อกับหูตะกรุดอย่างเงี้ยได้เลยเหมาะมากสำหรับใครอยากได้ทองแท้ในสไตล์แบบดอกตะกรุดก็ทองสร้อยข้อมือก็ทองจะได้ตามใจเพราะซอมีให้เลือกหลายแบบนี่คือน้ำหนักสองสลึงเท่านั้นนะจ๊ะอีกหลายลายไปจับมาพี่เหลือบค่ะเหลือบไปเห็นโอ้ยสร้อยกะลาข้อมือกะลาค่ะลูกค้าต้องทองแท้ เก้าสิบหกจุดห้า นี่เหรอคะที่พี่ไอเดียแบบนี้จะไม่อยากได้พี่เขาเลือกลายนี้เลยค่ะเพราะว่าอยากได้อะไรที่มันแบบเบาๆไม่ทองจ๋าเจาะแจ๊ะมากก็ได้เป็นเซตนี้ค่ะและที่เห็นด้านข้างพี่ก็ยังเลือกสร้อยคอแบบอารมณ์แบบสองกษัตริย์ต่อนะจ๊ะลายฟิกาโร่เราก็เริ่มไปประกอบกันสิคะ take หนึ่งเลยค่ะจากนะคะอาถุงก็มีหลายชิ้นต้องม้วนยังไงให้เข้าในดอกตะกรุดให้ได้ก่อน take แรกไม่ผ่านนะคะเดี๋ยวเราต้องไปม้วนอีก take หนึ่ง take สองค่ะซึ่งน้องแอดมินของเราก็พยายามช่วยซ้อนในการม้วนแล้วก็ขมิบขมิบขมวดขมวดนะคะเข้าไปอยู่ข้างในหลอดที่เล็กที่สุดค่ะขมวดจนมือหงิกค่ะลูกค้าค่ะเห็นอย่างนี้ขมวดประมาณเกือบสิบห้านาทีค่ะเพราะมันแน่นมากยัดก็แล้วขมวดก็แล้วเป็นสภาพนี้เลยนะคะหลังจากที่ทำเสร็จแล้วนะคะนั่งปาดเหงื่อเล็กน้อยดอกตะกรุดก็จะออกมารูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะรับส่วนลดเพิ่มไปอีกสามร้อยบาทค่ะเล็กแบบนี้อยู่แค่ สามพัน กว่าบาทแค่นั้นเองใครจะเชื่อคะจาก สี่พัน ลดอีกสามร้อยเหลือ สามพัน กว่าบาทหลังจากนั้นก็เริ่มประกอบให้กับลูกค้าค่ะโดยดอกตะกรุดนี้จะไม่มีห่วงกลมๆมานะคะพอดีลูกค้าได้ห่วงกลมๆจากกรอบผ้าของตัวเองมาก็เลยเอามาปรับใส่กันนะคะอาจจะตึงสักนิดนึงซอขอแนะนำให้เอาสักสองห่วงในแต่ละฝั่งนะคะในระหว่างที่ซอประกอบนั้นลูกค้าก็แวะไปช้อปปิ้งในตลาดสดไอยราค่ะแล้วซอก็มองว่ารู้สึกว่าตรงดอกตะกรุดมันจะตึงและกระชับไปนิดนึงเดี๋ยวถ้าลูกค้ากลับมาจะต้องมาขอห่วงกลมๆจากลูกค้าเพิ่มอีกสักอย่างหนึ่งนะคะเนื่องจากตรงกะลาและตัวปล้องของเขานะคะจะไม่ได้อยู่กึ่งกลางพอดีถ้าอยากจะให้ดูกึ่งกลางเนี่ยมันจะต้องมีห่วงเสริมลงมาให้ห้อยอีกนิดหนึ่งนะคะอันนี้ซอให้ลองดูแบบนี้เดี๋ยวรอพี่เขากลับมาซอจะขอพี่เขานะคะฝั่งนี้เรามาดูการประกอบสร้อยคอของพี่เขาเส้นนี้นะคะคือน้ำหนักสามบาทแบบตันค่ะเขาเรียกว่าลายฟิกาโร่เรียกว่าร้านเราค่อนข้างไปเกือบเป็นร้านต้นแบบของหลายๆร้านที่ตอนนี้กำลังเริ่มระบาดแล้วนะคะลายนี้แต่สร้อยคอลายนี้ในสไตล์แบบสองกษัตริย์นี่มีน้อยมากยังไม่มีร้านไหนทำจ้ะก็สวยอีกสิคะลูกค้าค่ะลูกค้าก็ประกอบในสไตล์แบบสามหูใส่แบบสวมคอแบบชิลๆต่อด้วยก้ามปูเปลี่ยนพักสลับสับเปลี่ยนได้ทุกวันพี่เขามีสไตล์มากๆและได้กับนี่ค่ะข้อมือกะลาเดี๋ยวซอลองดูนะคะที่พอลูกค้าประกอบเปลี่ยนร่างเสร็จแล้วนะคะซอให้ลูกค้าดูว่าใส่ที่ข้อมือลูกค้าแล้วจะออกมาสวยขนาดไหนเมื่อเราเพิ่มห่วงเข้าไป ข้างละอีกหนึ่งห่วงนะคะนี่เลยออกมาสวยแบบนี้เลยจ้า ก็จะอยู่ในจังหวะสมดุลที่อยู่ตรงกลางพอดีอุ้ยไอเดียนี้คือดีมากกรอบกับสร้อยคอเก๋ๆในสไตล์แบบสองกษัตริย์นะคะพระก็ลดราคาสร้อยคอเปลี่ยนลายก็ดูคุ้มค่าอุ้ยจัดสุดกันที่รักสิริคลองหลวงแบบนี้คือชื่นใจกุ้มกลิ่มมากจากหนึ่งเลย